ตะตะดา สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อัดตอน เพิ่งหายไข้ เสียงอาจจะแปลกๆ มันก็ไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ คืออย่างนี้ เบลจะขายคุกกี้เนาะ แล้วทีนี้มีน้องส่งรีวิวมาให้ อันนี้เป็นคลิปที่เขารีวิวเนาะ คือก่อนหน้านี้เบลทำบราวนี่ด้วย แต่ว่า มันผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> ก็ค่อยว่ากันเนาะ อ่ะ มาดูกัน
รีวิวบราวนี่แบบไม่อวย สามนาที เริ่มเลย โดยก่อนอื่นเมื่อเราได้ของมา เราต้องทำอะไรนะ
ได้ของมาก็ต้องแกะ อ่า เอ้ย เสียงเอฟเฟกต์กร้าวใจเลยกัน <laughs> อ่ะ
โดยเราจะมาตรวจสอบหน้ากากกันก่อนเลย
อันนี้ ด้วยของว่ามันเป็นปุ๊บปั๊บเนาะ เพราะว่า น้องเขาเป็นคนแรกที่ซื้อ แล้วทีนี้เราก็นึก อ่า ของสัมมนาคุณให้ไม่ทัน ก็เลยวาดบนกล่องไปแล้วกัน
โดยจะมีรูปร่างสุดคิ้วน่ารักสุดๆเลย
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อ่าเห็นไหม เห็นคราบมัน ที่มันเยิ้มออกมาไหม อ่า ที่เป็นภาพกินมาม่าเพราะว่าเรา เอ เอส เอ็ม อาร์ <laughs> กินมาม่า แซ่บๆไป อ่า เป็น signature ช่วงแรกมั้ง อืม
เป็นรูปคุณเบลกำลังกินมาม่า แล้วก็มี thank you by Beel ให้เรา แต่ก่อนอื่นเราต้องไปเตรียมจาน และช้อน โอเค
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันเลย
อันนี้เป็น ลูกอม เป็นก้อนน้ำตาลจริงๆอ่ะมัน
เราเชื่อว่าทุกคนต้องสงสัยแน่ๆว่านี่คืออะไร
มันคือก้อนน้ำตาลน้ำตาลก้อน
จริงๆแล้วมันคือลูกอมนั่นเอง
ที่เป็นสีเอาไว้ใส่เค้กเบลเอาไว้เคี้ยว ตอนไลฟ์แบบอยากน้ำตาลอ่ะก็เคี้ยว แต่ว่าไม่เคี้ยวเยอะนะ เคี้ยวลูกนึงแล้วก็ปล่อย เพราะมันนานกว่าจะหมด ซึ่งเด็กๆไม่ควรเลียนแบบ เพราะว่าจะทำให้ฟันผุ เพราะว่ามันแบบ ยิ่งกินน้ำตาลมันติดง่าย ง่ายมาก อ่ะ ข้อควรระวังนะ
ซึ่งสีมันเหมือนไข่มุกมากๆเลยทุกคน มีทั้งใหญ่กลางเล็กดูชี่ มีทั้งสีแดงเหลืองเขียว หน้าหม่ำหม่ำจุดชุด แต่เราเนี่ยจะเก็บมันไว้ก่อนยังไม่กิน ส่วนตัวแม่หลักของเรานั้นเราก็จะนำมาใส่จานให้เรียบร้อยและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อชิม เดี๋ยวเราคุยชิ้นน้อยใจเราเลยหยิบออกมาเพื่อหั่น
อ่ะ นี่เราเห็นไหม อ่า ไอ ตัวบราวนี่เนี่ย พูดจริงๆนะ คือ ด้วยความว่าไม่ได้บอกน้องเขาไว้ว่า ถ้าเกิดของไม่ถึงอ่ะ บราวนี่อ่ะ ให้แช่ตู้เย็นด้วยนะ อย่างงี้ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะร้อนจนเยิ้มขนาดนั้น เพราะว่า มันก็เป็นครั้งแรกเนาะที่จะแบบส่งบราวนี่ไปอะไรอย่างงี้ อ่า
หั่นชิมอีกสักชิ้นหนึ่ง โดยจะมาสรุปแบบ
จะมีสองรสเนาะก็คือ
กันทั้งสองแบบที่ว่าแบบแรกเนี่ยจะเป็นบราวนี่มัชเมลโล่
บราวนี่มัชเมลโล่สำหรับคนชอบสายยืดแต่ว่ารสชาติมันเป็นหวานนะ
ก็จะมีความหวานและความหนึบของตัวมัชเมลโล่
ถ้าคาวมันจะต้องเป็นชีสไงแต่อันนี้มันเป็นของหวานอะเนาะ
ตัวบราวนี่เนี่ยจะเป็นบราวนี่หวานน้อยเมื่อทานคู่กันแล้วจะได้ความหวานอย่างลงตัว
<laughs> เอาไว้ถ่ายถ่ายลงเก๋ๆส่วนอีกอันนึง
ส่วนอีกแบบก็จะเป็นบราวนี่อัลมอนด์โดยตัวบราวนี่นั้นก็จะเหมือนกันคือหวานน้อย
อีกอันนึงเป็น บราวนี่หน้าถั่วเฉย ช็อกโกแลตถั่วอย่างนี้แล้วกัน
แต่โดยรวมแล้ว texture ที่เพิ่มมานั้นคือความกรุบๆจากอัลมอนด์ ซึ่งโดยรวมเนี่ยถือว่าอร่อยกันคนละแบบเลยนะทุกคน ถ้าใครชอบแบบไหนก็อย่าลืมไปสั่งซื้อมากินกันได้นะ
ลงตัวหรือเปล่าก็แล้วแต่คนเนาะ
อร่อยทั้งอัลมอนด์ทั้งมัชเมลโล่เลยนะ
<laughs> แต่ถือว่าถ้าถ้าน้องเขาว่าผ่านก็โอเคนะ
เย้ย
อ่ะ ก็ตามนี้นะส่วนอันต่อไป
วันนี้ เราก็กลับมาพบกับรีวิวขนมจากพี่เบ
อันต่อไป เป็นคุกกี้
ลอีกเช่นเคย
อื้อหือ
แต่โดยก่อนอื่นนั้นเราจะต้องมาแกะกล่องกันก่อนเลย เราจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า คัตเตอร์ โอเค เมื่อเราแกะกล่องกันเสร็จแล้ว งั้นเราเอาของข้างในออกมากันก่อนเลย
อืม
แต่ อะเดะมันมีอะไรข้างในกล่องด้วย
รอบนี้นี้ เบลตั้งใจทำขึ้น เพราะว่า ไม่ ครั้งแรกมันพลาดแรงอะเนาะ <laughs> ครั้งที่สองก็เลยแบบขอดีหน่อย แต่ก็ยังเจอปัญหาอยู่นะ อย่างนี้ของสัมมนาคุณ
ด้วย
แต่แต่
งั้นเดี๋ยวพวกเรานะมาลองเปิดพร้อมกันดีกว่า
อ่า
โดยนับสามสองหนึ่งชุย ที่แท้มันก็คือของสมนาคุณนั่นเองเป็นการให้พรจากพี่เบลถึงคุณหมาน้อย
โชว์ เนี่ยเป็นการ์ดนะแต่ว่า เป็นการ์ดที่เขาเรียกอะไร เฉพาะคนนี้แล้วกัน แต่ว่าประเด็นคือร้านเขาเหมือนแกล้ง เราบอกว่าขอตัดขอบขาวออก เขาไม่ตัดให้ ถ้าเกิดดูใกล้ๆเห็นไหม มันจะมีขอบขาว แต่มันก็ดูดีไปอีกแบบ แปลกดีเหมือนกัน
โดยรายละเอียดของการ์ดนั้นสวยมากๆเลย
อ่า
แต่แต่แต่เราไปที่เมนหลักของเรากันก่อนดีกว่า
อืม
โดยอันดับแรกเราจะมาตรวจสอบรอบกล่องกันก่อนเลย
ไป รอบนี้บอกเลย
อ่ากล่องนั้นสะอาด
ไม่พลาด
ปลอดภัย ถูกสุขอนามัยสุดๆอะจื๊บ มันก็คือ คุกกี้นั่นเอง มันคือคุกกี้โซคิว
แพ็คอย่างดี
ที่มีหน้าตาหลากหลาย พร้อมกับห่อมาอย่างดีในแต่ละชิ้น
ใส่ บับเบิ้ลซ้อนด้วยนะ
ด้วยวัสดุกันแตก
กันแบบกระแทกและกันมันแตก
ดูสิทุกคนน่ารักมากๆเลย
อืม
ห่อมาแน่นหนาขนาดนี้ปลอดภัยหายห่วงค่ะ งั้นก่อนเราจะเริ่มกิน เราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ระหว่างที่น้องเขาเตรียมวัตถุดิบนะครับผม ก็คือเบลจะบอกวิธีกินนะ วิธีกินบะ อ่า คุกกี้ ของเบลที่เบลแนะนำ แนะ เบลแนะนำนะ มีอยู่สามแบบด้วยกันก็คือกินดาดๆแบบ แบบนั้นเลยก็คือกินเพียวๆ ซึ่งความหวานที่ได้ก็จะค่อนข้างหวานงี้ เพราะว่าคุกกี้อะเนาะ แล้วทีนี้ texture ที่ได้อะ ด้วยความว่ามันผ่านร้อนมา มันอุ่นมา มันจะ เคี้ยวง่าย มันจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ คิดว่านะ คิด ถ้าจำไม่ผิดดิ ไม่ใช่คิดว่า คือด้วยความว่ามัน มันก็จะแบบนุ่ม ใช้คำนี้แล้วกัน เคี้ยวง่าย แต่พอ แต่พอเราไปวิธีที่สอง ก็คือ แบบอบ อบไมโครเวฟ ไม่ต้องนานแล้ว ไฟร้อนสัก สิบวิ ยี่สิบวิ ให้มัน หรือบางทีอาจจะนานกว่านั้นหน่อยหนึ่ง เพื่อให้มัน ร้อนข้างในหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ก็จะแบบมีความกรอบมากขึ้น อะไรอย่างนี้ เป็นการเพิ่มความกรอบให้ตัวคุกกี้ แล้วก็แบบที่สาม ก่อนแบบที่สาม แบบที่สองก่อน ให้มันจบก่อน คือบางทีมันอาจจะนุ่มด้วย มันจะเคี้ยวง่ายกว่าเดิมแบบแรกอีก แล้วก็ตัวช็อกโกแลตข้างในมันจะเยิ้มครับผม แล้วก็แบบที่สามก็คือเป็นแบบแช่เย็น อันนี้กรอบ กรอบแน่ๆ กรอบแบบ เคี้ยวแล้วแบบกรอบอะ <laughs> แต่ไม่ได้กรอบขั้นมันฝรั่งทอดนะ ไม่ใช่นะ มันเป็นคุกกี้นะ เออ แล้วก็แนะนำ นอกเหนือจากสามวิธีนี้ก็คือกินกับนม กินกับนมจะช่วยให้ เอ่อ ช่วยให้รสชาติหวานมันหวาน drop ลงเยอะมากๆ จนสำหรับเบล เบลรู้สึกโอเคนะ อันนี้เป็นสูตรที่หวานน้อยแล้วนะ แต่ก็อย่างว่าเนาะ คุกกี้ เป็นของหวาน <laughs> ไงก็ มาดูกันว่าน้องเขาจะกินแบบไหนกัน
โดยวัตถุดิบของเราก็จะมีคุกกี้ จาน และ แก้ว พร้อมกับนม เมื่อเรานำออกมาวางแล้วก็จะพบกับคุกกี้ที่มีลวดลายสี่แบบ งั้นเราลองมากินแบบไม่จุ่มกับนมดีกว่าค่ะ
นี่ไงกินไม่จุ่มกับนม
อืม จากที่ชิมนั้นสรุปได้ว่าตัวคุกกี้นี้มีความหวานระดับหนึ่ง เพราะตัวไส้ที่พี่เบลให้มานั้นเป็นช็อกโกแลตที่เต็มอิ่มแบบจุกๆ ดูสิคะช็อกโก
ช็อกโกแลตที่เห็นในคลิปเนาะ บอกว่าเต็มใช่ไหม เดี๋ยวอยาก อยากให้เห็นว่าขนาดมัน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะแปะรูป รูป กับฝ่ามือของเบลเองนะ กับฝ่ามือของเบล อ่ะ เราจะเข้าใจว่าชิ้นหนึ่งมัน ช็อกโกแลตไม่ใช่น้อยๆนะ ราคาตามราคาครับผม นั่นแหละ
แลตข้างในเนี่ยเต็มสุดๆเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองทานอีกแบบหนึ่งก็คือการกินกับนมนะคะ
อ่าจิ้มนม
เอาล่ะจุ่มเลย จากการชิมสรุปได้ว่าตัวคุกกี้นั้นเมื่อจุ่มกับนมแล้วจะทำให้ความหวานนั้นลดลงลงมาทำให้เกิดรสชาติที่กลมกล่อมค่ะ
อ่า
สุดท้ายนี้อย่าลืมไปซื้อคุกกี้โซคิวจากพี่เบลมาลองกันด้วยนะคะ
ยิปปี้ โอเค ถ้าอยากกินกันนะครับผม ก็สามารถเข้าไปที่ Discord หน้า ไบโอ ของเบลได้เลย ก็จะเป็นลิงก์ที่ให้กดเข้าไปเสร็จแล้วก็เปิดไปที่กด สาม จุดเปิดเป็นเบราว์เซอร์ แล้วก็ถึงค่อยเข้า Discord นะครับ บางทีมันรวนนิดหน่อยทำให้กดเข้าไม่ได้ผ่านตัวแอป TikTok อ่า พอเข้ามาแล้วก็รับยศ รับยศในห้องโร เสร็จแล้วก็จะเจอ category หนึ่งชื่อว่าเบเกอรี่ จะมีเมนูให้อ่านว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีรูปประกอบ เอาไว้ช่วยในการตัดสินใจเนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็นช่องสั่งสินค้า ใครอยากสั่งก็พิมพ์ชื่อไว้แล้วเดี๋ยวเบลจะทักไปส่วนตัว เพราะว่าต้องมีการส่ง เอ่อ ข้อมูลที่อยู่ ซึ่งตรงนี้เบลจะเก็บเป็นความลับให้ แล้วก็จะมีการติ๊กในกรณีที่เบลส่งไปแล้ว อะไรอย่างงี้ ยืนยันว่าแบบ อ่า จ่ายเงินแล้ว ส่งไปแล้ว แล้วถ้าได้รับแล้วก็ติ๊ก ติ๊ก เอ่อ อีโมจิให้เบลหน่อย งี้ ว่ายืนยันว่าได้รับแล้ว หรือว่าอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีห้องส่งสลิป ยืนยันว่าส่งสลิปแล้ว มีห้องรีวิวให้ด้วย สำหรับคนที่ไม่มั่นใจว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะไรยังไง งี้ แต่ขอย้ำนะว่ามันเป็นของหวาน อ่า ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ฝากตัวฝากใจไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากท้องกับเบลได้นะ ไว้อนาคตจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณที่ดูจนจบ แล้วก็ขอบคุณที่ support กันครับ
แฮ่ซึ่งก่อนจะจากกันอยากจะฝากช่องทางการติดตามคนทำขนมของเราด้วย ถ้าใครชอบพ่อหนุ่มเตาไมโครเวฟเป็นที่ปรึกษา พร้อมดูดวงและทำขนม ต้องติดตามพี่คนนี้เลย พี่เขามีชื่อว่าพี่เบล ซึ่งช่องทางการติดตามก็ตามนี้เลยนะคะ
บ๊ายบาย